สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการซ่อนรูปนะคะใน IG โดยที่เราไม่ต้องลบออกนะคะ เผื่อว่าเวลาผ่านไปเราอยากจะนำรูปนี้กลับคืนมาไว้เหมือนเดิมที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ เราก็สามารถทำมันกลับมาเหมือนเดิมได้ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการซ่อนรูปก่อน โดยเราจะทำการซ่อนรูปนี้นะคะ กดเข้ามา ทีนี้ให้เราไปกดที่จุด3จุดนะคะ แล้วก็เลือกที่จัดเก็บค่ะ เลือกที่จัดเก็บ จากนั้นรูปนี้นะคะ ก็จะหายไปจากโปรไฟล์ของเรา เนี่ยค่ะ เป็นเสมือนว่าเราลบรูปนั้นออกไปเลย แต่ที่จริงเราจัดเก็บไว้นั่นเอง refresh นะคะ ก็หายไปแล้ว ทีนี้นะคะ สมมุติว่าเราอยากเอารูปที่เราซ่อนกลับมาเหมือนเดิม เราจะทำยังไง ง่ายๆนะคะ ก็คือให้เราอยู่หน้าโปรไฟล์แบบนี้แหละ จากนั้นก็ไปที่ขีด3ขีดด้านบนนะคะ แล้วก็ไปที่คลังค่ะ คลัง กดเข้าไป ทีนี้นะคะ ด้านบนต้องเป็นคลังโพสต์นะ กดแบบนี้แล้วก็เลือกที่คลังโพสต์ แล้วก็เราก็มาดูรูปภาพของเราว่าเราอยากได้รูปไหนกลับไปเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะเอารูปนี้กลับไปเหมือนเดิม กดเข้ามาแบบนี้ จากนั้นนะคะให้เรากดที่จุด3จุดค่ะ แล้วก็เลือกที่แสดงบนโปรไฟล์ กดที่แสดงบนโปรไฟล์เลยนะ ทีนี้ให้เรากดย้อนกลับไปค่ะ ไปที่โปรไฟล์ของเรา อันนี้ยังไม่มานะคะ ให้เรากด refresh ก่อนนะคะ เลื่อนลง refresh เนี่ยค่ะ รูปภาพของเราก็กลับมาเหมือนเดิมแล้ว ทีนี้นะคะ เพื่อนๆก็อยากจะซ่อนรูปอะไร เราก็ซ่อนไปได้เลย โดยที่เราไม่ต้องลบ เผื่อว่าวันหนึ่งเราอยากที่จะนำมันกลับมาเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเป็นความทรงจำของเราในช่วงหนึ่งที่เราได้โพสต์รูปไปนะคะ เราก็ไม่อยากจะลบออกสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ